แหวนแก้วแรหมึกเทาดำจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะแหวนวงนี้วัดขนาดเม็ดได้อยู่ที่หกคูณสิบมิลลิเมตรค่ะเป็นแหวนขนาดกลางๆเล็กๆนะคะเหมาะสำหรับที่จะสวมใส่นิ้วนางหรือว่านิ้วกลางค่ะแหวนวงนี้นะคะตัวเรือนเป็นเงินแท้ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะประดับด้วยเพชรซีแซดเพิ่มความหรูหราเม็ดแก้วแรหมึกเม็ดนี้นะคะเขามีความสวยค่ะเมื่อกลิ้งกับแสงนะคะเราจะเห็นค่ะว่าเห็นตาแรสีเทานะคะอยู่ตรงกลางค่ะและด้านซ้ายและด้านขวาของเขาเป็นแรหมึกค่ะเป็นแรหมึกดำเนื้อแก้วแรนะคะจะเป็นสีทึบๆค่ะแต่ว่าผิวแก้วเขาจะมีความเงางามเมื่อต้องกับแสงค่ะเราจะเห็นเลยค่ะว่ามีความเงาของเนื้อแก้วสะท้อนออกมาให้เราเห็นค่ะแหวนแก้วแรหมึกเทาดำวงนี้นะคะเป็นอัญมณีธรรมชาติที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นแก้วแห่งโชคลาภและความมั่งคั่งค่ะมีความเชื่อมาแต่โบราณนะคะว่าแก้วแรหมึกเทาดำเขาจะช่วยส่งเสริมด้านโชคลาภให้มีทรัพย์สินเพิ่มพูนเหมาะกับผู้ที่ทำการค้าขายช่วยให้กิจการรุ่งเรืองกำไรงอกงามค่ะช่วยสนับสนุนด้านหน้าที่การงานให้เจริญก้าวหน้ามั่นคงยิ่งขึ้นช่วยดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตอยู่เสมอค่ะและยังช่วยปกป้องเจ้าของผู้ครอบครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงค่ะเป็นเหมือนเครื่องรางแห่งความมั่นใจและพลังบวกค่ะแหวนแก้วแรหมึกวงนี้นะคะไม่เพียงแต่สวมใส่เป็นเครื่องประดับที่สวยหรูแต่ยังเป็นเครื่องรางที่ช่วยเสริมดวงเสริมบารมีเหมาะสำหรับท่านหญิงที่ชื่นชอบแหวนวงไม่ใหญ่ค่ะด้วยเนื้อแก้วของเขามีความสวยนะคะแก้วแรเป็นแก้วที่ค่อนข้างที่จะพบเจอได้ยากค่ะถือว่าเป็นแก้วพบยากชนิดหนึ่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นนักสะสมแก้วโป่งข่ามจึงมักที่จะมองหาแก้วแรไปไว้เป็นครอบครองเป็นเจ้าของค่ะแก้วแรเป็นแก้วที่มีความเชื่ออีกนะคะว่าเป็นแก้วที่เปิดโอกาสดีๆรอบตัวเราเลยค่ะเสมือนว่ามีประตูอยู่รอบตัวเราและถ้ามีโอกาสดีๆเข้ามาก็จะเปิดประตูพร้อมกันหมดเลยทำให้เมื่อมีโอกาสเข้ามาก็จะเข้ามาหาเราได้รวดเร็วและก็ได้ทำให้เจ้าของพบเจอแต่โอกาสดีๆค่ะและแหวนวงนี้นะคะถึงแม้ว่าขนาดเขาจะเม็ดเล็กแต่ด้วยว่าตัวเรือนเขาล็อกด้วยหนามเตยค่ะก็จะเป็นการชูเม็ดให้โดดเด่นขึ้นมาค่ะและมีการล้อมเพชรซีแซดรอบวงเลยนะคะก็จะทำให้ดูหรูหราสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะถ้าหากท่านใดนะคะชื่นชอบแหวนขนาดเล็กๆไม่ใหญ่มากค่ะแนะนำวงนี้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นอิทธิคุณหรือว่าความสวยงามของเม็ดแก้วและตัวเรือนลงตัวมากๆเลยค่ะอีกทั้งยังช่วยเรื่องปกป้องคุ้มครองจากคุณไสยและมนต์ดำได้อีกด้วยค่ะถ้าหากท่านใดสนใจนะคะท่านสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าคลิปติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินเลยค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมาโดยตลอดค่ะไว้แอดมินจะหาของดีหาของสวยมาให้ท่านได้เลือกชมเลือกจับจองเป็นเจ้าของกันอีกนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ